10 ประโยค Affirmation ที่ดีที่สุดของ Louis Hay ถ้าหากว่าคุณพร้อมแล้ว หายใจเข้าลึกๆ และมีสมาธิกับประโยค Affirmation ทั้ง 10 ประโยคนี้ ทุกอย่างกำลังดำเนินไปเพื่อประโยชน์สูงสุดสำหรับฉัน ทุกความคิดที่ฉันคิดกำลังสร้างอนาคตของฉัน เมื่อฉัน say yes กับชีวิต ชีวิตก็ say yes กับฉันเช่นกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางและปกป้องคุ้มครองฉันเสมอตลอดเวลา ลึกลงไปยังศูนย์กลางแห่งชีวิตของฉัน คือบ่อน้ำแห่งความรักอันไม่มีที่สิ้นสุด ฉันยินดีต้อนรับปาฏิหาริย์เข้ามายังชีวิตของฉัน ฉันมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ ฉันให้อภัยในความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง การรักผู้อื่นเป็นเรื่องง่ายดายเมื่อฉันรักและยอมรับในตัวฉันเอง ทุกอย่างในโลกของฉันช่างดีงามเหลือเกิน เราลองพูด Affirmation อีก 2-3 รอบ และครั้งนี้เราจะกล่าวด้วยพลังงานและความกระตือรือร้นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ มาเริ่มกันเลย ทุกอย่างกำลังทำงานเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับฉัน ทุกความคิดที่ฉันคิดกำลังสร้างอนาคตของฉันเอง เมื่อฉัน say yes กับชีวิต ชีวิตก็จะ say yes กับฉันเช่นกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางและปกป้องคุ้มครองฉันตลอดเวลา ลึกลงไปยังศูนย์กลางแห่งชีวิต คือบ่อน้ำแห่งความรักอันไม่มีที่สิ้นสุดของฉัน ฉันยินดีต้อนรับปาฏิหาริย์เข้ามายังชีวิตของฉัน ฉันมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ ฉันให้อภัยในความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง การรักผู้อื่นเป็นเรื่องง่ายดายเมื่อฉันรักและยอมรับในตัวฉันเอง ทุกอย่างในโลกของฉันช่างดีงามเหลือเกิน คุณสามารถฟังและพูดซ้ำ 2-3 รอบ ด้วยพลังงานสูง ด้วยความเชื่อ และความรู้สึก ถึงสิ่งที่คุณมีและได้รับแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ครูจอย Business Expert